โอ้ย ป๊อปป๊อป ไหนเป็นไง เตรียมไว้อะไรบ้างอะเตรียมไว้กี่ตัวเนี่ย ของแม่นะบ้าแมนเหมือนไม่ค่อยถูกชะตากับพวกปลายางใหญ่ๆอย่างนี้แหละ เนี่ย ตัวมันใหญ่อะ แมนไม่เคยใช้นะตกกระพงแรกๆแมนใช้แต่ตัวเล็กๆแบทโปแมนก็เลยไปเปลี่ยนเป็นใช้แบบตัวนี้เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบนี้แล้วนะ ปลายางตัวเล็กลงหน่อยน่าจะโอเคกับผมมากขึ้นนะ วันนี้ ปลาทั้งหมดสี่สิบกว่าตัวใช่ไหมสี่สิบอะไรสี่สิบห้าสี่สิบสองนี่แหละไม่ต้องตั้งเป้านะในในใจ อย่าไปตั้งเป้านะอย่าลืมนะ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้าเริ่มตกแปดโมงครึ่งนะครับผม วันนี้นะผมแมตช์เล็กห้าสิบกิโลเนี่ยผมจะลองใช้เป็นปลายางตัวเล็กดูน่าจะโอเคกับแมนมากขึ้นนะ
นึกไงไม่เอาไข่น้ำเช้ามา
ก็คิดว่ามันจะไม่ปกติแมนก็ไม่เคยได้อยู่แล้วน้ำเช้า นี่เป็นบ่อหนึ่งครั้งแรกของเราเลยนะ เดี๋ยวดูเนี่ยครั้งแรกบ่อหนึ่งจะ เป็นไงคลิปจะเฟี้ยวหรือเปล่า ขอให้คลิปเฟี้ยวๆนะแมตช์นี้ ไปดูตอนตกเลยเมื่อกี้แม่ก็ถ่ายไปเยอะแล้วไปดูตอนตกเลยครับผม ก่อนจะไปดูกันนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง พี เค Fishing ด้วยนะครับผมไปดูกันเลยครับผม ไปแล้ว โอ้ยบ่อหนึ่งเสียงระฆังชัดแจ๋วเลย ท้ายบ่อจริงๆปลาเกาะขอบตลิ่งยังไม่รู้นะ ตัวแรกนะ แมนดักได้ปลาเท้าไว้ปลา แมนตกปลาเช้าได้อะ สุด โอ้โห ขวานิดๆนะครับขวานิดๆนะครับ โอ้ย ฮึบ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่าป้า ตัวที่สองมาแล้ว อุ้ยปกติไม่เคยกอปลาเช้าได้ถ้าใช้ตัวใหญ่อะ วันนี้ใช้ปลายางตัวเล็กได้เฉยเลย เจี๊ยบเลย เข้ารหัสป้าปิดเรือให้ โอ้โห อืม ไม่ เหม่อหันไปดูท้ายบ่ออยู่นะถ้างั้นจะส่งนิดนึงนะ
ตรงไหม ใช่กัดอย่างนี้
ตอนนี้ตกกันเพิ่งจะสิบห้านาทีเอง
ฝากปลากินตัว
ฝากปลาอะไรนะพี่
ฝากปลาไปกินตัว
อ๋อขอบคุณครับพี่ครับ มีได้ปลาฟรีเฉยเลย โอ้ ปลาน้าเขาให้ปลาฟรีตัวหนึ่งปลา เอาได้ซีนเก็บปลาเฉยเลย เออปลายาง <laughs> ตัวใหญ่ ต้องกินเป็นน้ำเช้าเลย เอาปลายางน้ำเช้าก่อน โอ้ย ค่อยๆเล่นนะ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อืม
โอ้ปิดกล้องเหรอมันเขินกล้องมา
ปลาเขินกล้อง เบรกแน่นกว่านี้นิดนึงมันออกตลอด เยอะมานี่นะเยอะมานี่นะ อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย มาตัวที่สองแล้ว ปยาง เนี่ยแหละตั้งตั้งแต่น้ำหมดน้ำเช้าเนี่ยขึ้นตัวแรก อ่ะ อ่าป๊อปป๊อป
ไปแล้ว
ป๊อปเลยนะ
ป๊อป
แสดงว่า
โอ้ยยังตามอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยตามไว้ตามไว้ โอ้มันยังตามเข้ามากัดอีกนะลากป๊อปกลับมา
ตามเลยนะ
ตามเมื่อกี้พอหลุดปุ๊บเลยลากมาไม่ตามก็ต้องมีอีกตัวอยู่เนี่ยขึ้นลุกขึ้นน้ำเลย
เออรี่ทำไมมันปิด
โอ้โหเมื่อกี้ไม่ล้างก็ไม่ได้วิ่งเข้ารหัสไปเลย พอล้างปุ๊บมันหลุดเลย
น่าจะกินหมิ่น
โทษครับโทษครับ ออกห่างออกห่างออกห่างรหัสหน่อยเดี๋ยวต้องเข้าอีก
นี่ก็ป้อม นั่นน่ะในกล้องน่ะ ลองเล่นดูดิ ก็นั่นแหละก็ปิ้นนั่นแหละ มันยังไม่ได้มันกี่ตัวใหญ่ในกล้องนั่น
แต่วิ่งติดกระชังเขาอีกอ่ะ เอาขอบคุณครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วยครับ เอาจนได้ฮะ นี่หลุดไปหนึ่งตัวนะครับ นี่หลุดไปตัวหนึ่ง อันนี้ได้แล้ว ฮะ ป๊อปกัดสองตัวเลยเออ
เมื่อกี้ก็หลุดแล้วได้อีกเหรอเนี่ย
อืม
ระวังโดนขาระวังโดนนิ้วระวังโดนนิ้ว ดูเลย กัดป๊อปแบบ ป๊อปแบบเฉยๆอ่ะ
อืม
เป็นสิบปีอ่ะ เอ๊ะไป ขังเลย โอ้ยปลานิล โอ้ เสียดาย หลุดแล้ว ปลานิล โอ้ขนลุกไปทั้งตัวเลย อีกห้านาที นึกว่าโดนนะแล้ว ห้าโมงครึ่งแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จบลงเรียบร้อยแล้ว สรุปคือแมนได้ตั้งแต่เช้าเลย กอปลาเช้าวันนี้กอปลาเช้าได้สองตัว หลังจากนั้นนิ่งส่วนปลาได้ปลาเช้าตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เก็บได้อีกสองตัวกัดป๊อปตัวหนึ่งแล้วก็อะไรตัวหนึ่งปลายางตัวหนึ่งนะโอ้โหกัดป๊อปอะวันนี้สรุปแล้วรวมวันนี้นะครับผม ที่ตกได้เองคือห้าตัวส่วนปลาอีกตัวหนึ่งที่ได้หกตัวมีน้าคนหนึ่งนะครับผมให้ปลา มาฟรีตัวหนึ่งขอบคุณน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูปลาเลย อืม นี่เป็นไง ไซส์เป้งๆนั้นเลยเนี่ย อันนี้ในกระชังมีห้าตัวนะครับผมแล้วก็อยู่ข้างหน้าอีกเอาไปแช่ตู้เย็นตัวหนึ่ง เนี่ย ดูดิ โอ้ยตัวอย่างยาวเลยตัวนี้ สวยมาก โอเคครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง พี เค Fishing ด้วยนะครับคลิปหน้าจะไปตกที่ไหนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ